สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของน้องตุ้มเนาะค่ะ ของวันที่ 11 เพิ่นก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาตามต่อมาลุ้นกันเบิ่งว่าเพิ่นจะปังบ่เนาะค่ะ สิแตกสามโตสองโตบ่เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดได้ผู้ใดแตกกะฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้น้องตุ้มสิพาไปเที่ยวเมืองลาวเด้อค่ะ อยู่ฝั่งไทยก็ไปเที่ยวลาว น้องตุ้มว่าสิพาไปเที่ยวฝั่งลาวฝั่งไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวฝั่งลาวนำกัน มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ถ้าหากว่า FC ทุกๆ ท่าน น้องตุ้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป๋าแชนแนลนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ จากป๋าเนาะค่ะ ป๋าก็สิไปตามหาคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ จั่งใดป๋าก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ถ้าบ่มักกะบ่เป็นหยังค่ะ เบิ่งแล้วก็ผ่านไปได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์บ่เสียตังค์ กดติดตามก็บ่เสียตังค์ ฟรีค่ะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปนะคะ หาคลิปดีๆ หาตัวเลขดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ มื้อนี้ป๋าก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องสิได้เอาไปหาแนวทาง ว่าของไผสิเด็ด ของไผสิปังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องตุ้มก็ขอฝาก FC ทุกๆ ท่านค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันเนาะค่ะ บ่เจ็บบ่จนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ